ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amuletpura นะคะ สำหรับคลิปในวันนี้ค่ะ เรามีแพะเขาควายเผือก ของหลวงปู่คีย์วัดศรีลำยองมาเล่าสู่กันฟังค่ะ แต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แพะที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่นะคะ เป็นแพะมหาลาภ แกะจากเขาควายเผือก ของหลวงปู่คีย์แห่งวัดศรีลำยองค่ะ ถือว่าเป็นแพะรุ่นแรกของท่านเลยค่ะ ชื่อรุ่นมั่งมีเงินทอง ออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ ทันท่านนะคะ หลวงปู่คีย์เกจิเมืองสุรินทร์ท่านเก่งทางด้านเครื่องรางของขลังมากค่ะ ซึ่งแพะมหาลาภของท่านสร้างจากเขาควายเผือก ซึ่งหายากกว่าเขาควายปกติค่ะ ใต้ฐานนะคะจะมีการอุดผง ตะกรุด เส้นเกศา และผ้าจีวรค่ะ พร้อมทั้งมีโค้ดและหมายเลขกำกับ จัดสร้างเพียงแค่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ตัวเท่านั้นนะคะ มีคติความเชื่อที่สืบต่อกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะว่า คุณวิเศษของแพะตัวผู้ ซึ่งหนึ่งตัวสามารถดูแลปกครองแพะตัวเมียได้เป็นสิบสิบตัว ด้วยความรู้รักสามัคคีและเกื้อหนุนจุนเจือซึ่งกันและกันค่ะ ดังนั้นจึงหมายความว่าผู้ใดที่มีแพะแกะจากเขาควายเผือกของหลวงปู่คีย์ไว้พกพา ผู้นั้นจะเป็นนักปกครองที่ยิ่งใหญ่ และเป็นนักรักที่มีคนนิยมชมชอบมากมาย และมีเสน่ห์เมตตามหานิยมทุกด้านค่ะ จะเป็นที่ต้องตาต้องใจของเพศตรงข้ามจำนวนมาก อีกทั้งยังดีในด้านเมตตามหานิยม โชคลาภ ค้าขายดี และผู้ใหญ่จะให้ความเมตตาค่ะ สำหรับพระคาถาแพะมหาลาภนะคะ ฉิมพลีจะมหานามัง สัพพะลาพัง ภวิสติ เทลสานุภาเวนะ สัทธาโหนติ ปิยังมะมะ และนี่ก็คือเรื่องราวของแพะมหาลาภ แกะจากเขาควายเผือก พร้อมทั้งพระคาถาของหลวงปู่คีย์วัดศรีลำยอง ที่ทางช่องเรานำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ถ้าหากคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กด Subscribe และกระดิ่งติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไป ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง Amuletpura นะคะ ขอบคุณค่ะ